เป็นเพียงแม่ค้าติดดิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ สาวลาวผู้นี้เล่าถึงความเป็นมาของชีวิตเธอได้น่าเห็นใจ แต่เธอก็ไม่เคยโทษใคร หรือโทษโชคชะตา เธอมีความมุ่งมั่น มานะอดทนเพื่อสภาพชีวิตที่ดีขึ้น คนเราท้อได้ แต่อย่าถอย เป็นกำลังใจให้นะคะ แม้ทางเดินของทุกคน จะไม่เหมือนกัน แต่ความฝันความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จสู้ๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้เธอสู้ชีวิตมากมาย เดี๋ยวมะนาวจะให้พี่น้องไปรับชมคลิปของเธอนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเป็นหยังคือสู้ชีวิตคักแท้ ข้อยก็บ่ได้อยากเป็นหยังดอก ที่ข้อยสู้ชีวิตก็ญ้อนข้อยอยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมีอนาคตที่ดีคือคนอื่นนี่แหละ เพราะว่านางบ่มีคน support บ่มีคนหนุนหลังคือคนอื่นเขาเดะ อยากได้หยังนางก็ได้หาเอาเองทุกอย่าง เพราะว่านางบ่มีพ่อมีแม่ คนที่นางเอิ้นว่าพ่อแม่ทุกมื้อนี้น่ะ เขาเจ้าบ่แม่นพ่อแม่แท้ๆของนาง เขาเจ้าแค่เป็นพ่อแม่เลี้ยงซื่อๆ เพราะว่าแต่ก่อนเขาเจ้าบ่มีลูกเดะ เขาก็เลยเอานางมาเลี้ยง นางบ่รู้หรอกว่าตัวเองมาจากไส จักเขาเอามาวิธีใด จักว่าเขาซื้อ หรือว่าเขาขอ หรือว่าเขาเก็บเอานางก็บ่รู้ คือตอนนั้นมันก็บ่มีเฟซมี ไลน์ เนาะ มันก็ยากแล้วเราสิรู้ต้นปลายสาเหตุนะ นางถามอั่นพ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงน่ะ ถามเขาเจ้าก็บ่ยอมบอก ถามยามใดเขาเจ้าก็ร้าย นางก็เลยบ่ถาม เท่าที่นางรู้มาน่ะ ได้ยินคนอื่นเล่าสู่ฟัง คือตอนนั้นพ่อแม่เลี้ยงเราเขาเจ้าเป็นทหารเดะ บัดเขาไปอยู่ค่ายแล้วเขาบ่ได้ลูกบัดนี้นะ เขาไล่ลูกออกมาแล้วก็มีแต่ลูก มีแต่แท้งหั้นนะ เขาเลี้ยงลูกบ่เกิด เขาก็เลยเอานางนี่มาเลี้ยง บัดนี้หลังจากที่ว่าเขาไล่นางมาแล้วนะ เขาก็พากันลาออกจากอาชีพทหารนั่น เขาก็หอบเอานางนี่ลงมาเลี้ยงอยู่บ้าน ระหว่างค่ายทหารกับบ้านที่นางอยู่ปัจจุบันนี่มันก็ใกล้กันประมาณนั้นร้อยปลายหลักพุ่นติบ่ร้อยสี่ห้าสิบหลักเพราะว่ามันเป็นเมืองต่างหั้นนะหลังจากที่ว่าเขาเลี้ยงนางได้ประมาณสองสามปีแล้วนะ บัดนี้เขาพาได้ลูกพอลูกเขาใหญ่มาเขาก็ฮักแต่ลูกเขาเขาก็บ่ค่อยสิสนใจนำนางปานใดดอก คือบางคนก็เว้าว่า ลูกเต้าถึงสิบ่แม่นลูกตัวเอง เขาก็ฮักคือกันน่ะเขาเลี้ยงมาแต่น้อยๆเออสิเว้าจั่งซั้นก็ถูกอยู่ แต่ว่าผู้ใดบ่ถูกกับตัวเองหั้นน่ะบ่รู้หรอกข้อยนี่ถูกแล้ว คือดูเขาเองเขาเจ้าส่งเสริมทุกอย่างเลย อยากได้รถเขาก็ซื้อให้ อยากได้เงินเขาก็ให้ คือนางเขาบ่ได้ส่งเสริมอิหยังหรอก นางอยากได้หยังนางก็หาเอาเองทุกอย่าง นางก็สู้ชีวิตแบบนี้แหละมาแต่น้อยๆพู้น ความทุกข์และความเสี่ยงน่ะมันเป็นชีวิตประจำวันของนาง นางก็สิสู้ชีวิตไปแบบนี้แหละ ความฝันของนางน่ะนางอยากเก็บเงินแล้วไปเฮ็ดร้าน ถ้าว่ามื้อหนึ่งนางเก็บเงินพอ นางก็สิเอาไปเฮ็ดร้านแล้วก็นางก็สิออกจากเรือนเขาเจ้านี่นะแล้วก็สิไปอยู่ร้าน ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นางแหน่เด้อ อนาคตเจ้าเด้อ รับได้อยู่หรอกบ่ว่าเจ้าสิผ่านหยังมา เจ้าแน่ใจซะบ่ว่าเจ้าสิรับข้อยได้ข้อยเห็นข้อยลมคนผ่านมานี่บ่มีไผทนได้จักคนใดข้อยสิเว้าความจริงให้ฟังจริงให้ฟังเด้อ สิเว้าเรื่องผ่านนี่ข้อยก็ผ่านมาตั้งแต่โดนแล้ว ผ่านมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆพู้นแหละ ก็บ่แม่นผ่านอิหยังดอก ผ่านอุปสรรค ผ่านความทุกข์นี่แหละข้อยเริ่มเรียนค้าขาย หาเงินใช้เอง เพิ่งตนเองมาตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าปีพู้นหนักก็เอาเบาก็สู้ข้อยเป็นคนบ่คือหมู่ใด เจ้ารับได้ซะบ่ข้อยเห็นข้อยล้มผ่านมาก็หลายคนแล้วบ่มีไผทนได้จักคนข้อยเป็นคนบ่ค่อยสิเข้าสังคมปานใด เวลาสิให้ก็บ่มี ไปดิ้นไปเที่ยวข้อยก็บ่ไปเหล้าเบียร์ข้อยก็บ่กินจักเทื่อ คือเวลามีงานบุญ หรือว่างานลอยกระทง งานเข้าลาวบ่จั่งซั้นน่ะ คนอื่นเขาอาจสิพาแฟนเขาไปนั่งกินเบียร์ ไปลอยกระทงนำกัน ไปนั่งนับเหล้า แต่ว่าสำหรับข้อยอะข้อยไปขายขนมอยู่ในงานนั่นน่ะข้อยบ่ได้ไปนั่งนับเหล้านำเจ้าใดเพราะว่าข้อยค้าขายเครื่อง คือยามปีใหม่เนาะ คือมื้อสงกรานต์จั่งซั้น คนอื่นเขาอาจสิพาแฟนเขาไปดิ้นไปเที่ยวบ่อนนั้นบ่อนนี้ไปกินเบียร์ แต่สำหรับข้อย ยามปีใหม่ข้อยไปเลาะซื้อแก่นบักม่วง เลาะซื้อสัตว์ตามบ้าน อันไปสรงน้ำพระอันข่อยไปอยู่ดอก มาแต่สรงน้ำพระแล้วข่อยก็ไปรอซื้อเครื่องต่อ ข่อยบ่ได้พาเจ้าไปเลาะกินเหล้ากินเบียร์บนนั้นบนนี้คือคนอื่นเขาเจ้าฮับได้บ่ อันว่ายามเขามาหาเนาะคือตอนนั้นน่ะข่อยร่มคนอยู่เหนือน่ะเขาอยากมาดินนำ คนอื่นหั่น เวลาแฟนเขามาดินนำเขาอาจสิพาไปดินไปเที่ยว หรือว่าไปกินข้าวอยู่ห้าน นอกจากนั้นเขาก็พากันไปนอนดินอยู่บ้านพัก แต่ว่าสำหรับข่อยผู้บ่าวมาหาผู้บ่าวมาดินนำ ข่อยพาไปดินอยู่วัด กินข้าวข่อยก็พาเพิ่นนั่งกินอยู่ข้างทางหั่นแหละบ่ได้ไปกินอยู่ในห้านดอก ข้าวกับของกินข่อยก็ถือไปที่เฮือนพี่เรียบร้อยถ่ายรูปไปถ่ายอยู่วัดค่ะ ถ่ายรูปแล้วข่อยก็ให้เมื่อ เพราะว่าข่อยบ่มีเวลาสิอยู่ล้นเนี่ยข่อยฝากไปขายเครื่องลูกค้าข่อยท่า ยามเช้าข่อยก็ตื่นแต่สี่โมงยัง ตื่นมาเกียมเครื่องไปตลาดบางเทื่อ เขาโทรมาแชทมาข่อยก็บ่ได้รับซ้ำข่อยคาเวียกข่อยไปฮอดตลาดได้แฮงฮ้าย จักอีหยังวนๆว่ายๆอยู่ บางเทื่ออั่นเขาแชทมาก็ฮอดบ่ได้ตอบซ้ำ มือมันเปื้อนนะบ่อยากจับโทรศัพท์ ทีแหละขายเครื่องเบิดจนฮอดสิบสองโมงพี่จังได้ตอบเขาแชทแต่ห้าโมงเช้ามาตอบเขาสิบสองโมงกลับมาเฮือนข่อยกินข้าวเที่ยงแล้วตอนแลงข่อยก็ไปต่ออีกข่อยไปรอซื้อเครื่องตามบ้านคันมื้อใดเด็กออกข่อยก็ขายเด็กนำ แบบข่อยซื้อไปทุกอย่างหั้นนะคือยามกบข่อยก็ซื้อกบยามปลาข่อยก็ซื้อปลา ยามมันเห็ดเพาะออกข่อยก็ซื้อเห็ด ซื้อแล้วข่อยก็ส่งออกต่างเมืองต่างแขวงหั้นนะ กลับมาเฮือนตอนแรกก็จนเจ็ดแปดโมงเพื่อสิกินข้าวเพื่อสิอาบน้ำแล้วก็จนดึก ตามที่ได้เปิดอ่อนน่ะ บางเทื่อเขาก็นอนปะบ่ได้ร่มเขาซ้ำ ชีวิตแม่ค้าติดดินนี่ถ้าไผบ่ได้อยู่ในจุดนี้บ่ฮู้หรอกว่ามันยากมันง่ายส่ำใดคันว่าเฮาได้ซื้อเครื่องซื้อสัตว์มาแล้วหั้นน่ะ อย่าสิว่าแต่รับโทรศัพท์อย่าสิว่าแต่ตอบแชทเถาะ มันบ่อยากฮอดกินข้าว มันคิดนำเครื่องเฮาพู้นย้านฝากบ่ทันย้านหลุบ คันว่ามื้อใดมันสวย รถไปก่อนเฮาบ่ได้ฝากนะรอท่าฝากมื้ออื่น คือเป็นกบเป็นเขียดจั่งซั้นมันก็ตายไปนำ เฮาก็หลุบไปแล้วเดะซื้อเครื่องมาแล้วก็บ่แม่นสิได้มาอยู่ซื่อๆแหล้วอยู่เรือนนั่น คือซื้อกบมาเนาะซื้อมาฮอดเรือนแล้วก็มาล้าง ล้างแล้วก็มาติดแบ่งใส่กระสอบเพื่อเราสิฝากไปหั้นเดะคือซื้อเห็ดมาก็เอามาแพ็กใส่กระตาแบบนี้ แพ็กแล้วก็ฝากไป คือแบบเราซื้อเป็ดซื้อไก่เนาะเราก็บ่จักเอามาขังบ่จักเอามาแยกใส่กันหมู่ยุมายะ เพื่อสิแล้วหั้นบางเทื่อสิบสองโมงจั่งได้กินข้าวเทื่อเดียว คันมื้อใดซื้อเครื่องหลายคันว่าได้ฝากไปโลดหั้นเออไคแหน่ ก็อุ่นใจแหน่คันว่ามาสวยเนาะ มื้อใดรถไปก่อนบ่ได้ฝากเครื่องหั้นโอ้ย อันมื้อนั้นหั้นกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ คิดนำเครื่องหั้นน่ะชีวิตแม่ค้าติดดินนี่มันโคตรทุกข์เลยแหละ แต่ว่าข้อยก็บ่ถอยข้อยก็สู้ต่อไป เพราะว่าข้อยหาเงินสร้างตัว ถ้าว่ามื้อหนึ่งข้อยเฮ็ดสำเร็จแล้วตามความฝันของข้อย ข้อยอาจสิมีเวลาให้เขาคือคนอื่นหั้นแหละ ข้อยก็บ่ได้อยู่จุดนี้ตลอดไปดอก นี่แหละคือเหตุผลที่ข้อยลมไผเขาก็ทนบ่ได้ ญ้อนข้อยหาแต่เงินข้อยบ่มีเวลาส่วนตัวให้เขา คือมีหลายคนมาเว้าข้อยว่า เป็นหยังคือบ่เปิดใจ บ่แม่นมักคนรวยบ่จึงบ่เปิดใจลมไผ อันนี้มันบ่แม่นเด้อ เพราะว่าอั่นข้อยคิดว่าถ้าข้อยเปิดไปแล้วนะ มันก็สิเป็นคือข้อยลมผ่านมาน่ะ มันบ่มีไผทนได้ เพราะว่าผู้ชายหั้นนะ เขามักคนมีเวลาให้ เขามักคนที่เข้าใจเขา คนบ่มีเวลาให้เขาคือข้อยน่ะ มันบ่มีไผมาทนได้ดอก มีแต่ว่าให้ข้อยเปิดใจ แล้วข้อยสิถามคืนเด้อ ที่ข้อยเป็นแบบนี้อะ มีไผรับข้อยได้แหน่ ผู้ใดรับได้ตอบมาดู ว่าเจ้าพร้อมสิสู้ไปนำข้อยได้บ่ รับได้